โอเค โอเคสัตว์
เคพี่เนี่ย อ้าวพี่มันจุบไม่ได้
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำกูกูดีนะข่าว
พี่มันจุบไม่ได้ พี่มันจุบไม่ได้จริง
ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเฮ้ย
อ่ะพี่มันจุบไม่ได้เนี่ย พี่มันจุบไม่ได้
มึงชุบมึงชุบกูดี
สวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่ไอหน้าขาวนะครับ คนดูว่าผมหล่อไหมอันนี้เขาถามสาระเลยอันนี้เขาถามสาระจริงนะคนดูว่าผมหล่อไหมเอางี้ดีกว่าไม่พูดน้ำน้ำเพจถ้าหล่อไม่หล่อก็เป็นใต้ล่างเลยเอางี้นะครับคนดู วันนี้นะครับผมก็ได้ไปเตรียมแผนการแบบคิดมาเป็นเดือนเป็นปีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านแล้วครับคนดูว่า วันนี้นะครับผมจะมาเกรียน มหาเทพนะครับถ้าใครไม่รู้จักมหาเทพเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดู ไอ้เหี้ยนี่แหละครับคนดูก็ นะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาไปมันเอ่อเอาใหม่วันนี้นะครับเราก็จะพามันไปลงและสี่สี่นะครับคนดูก็ จะแบบไปอัดแบบไปแกล้งมันนะครับคนดูไม่ได้อัดตัวหรอกให้มันพาไปลงแรงฝั่งผมไงแต่ไปแกล้งมันนะให้มันล้มแล้วแบบผมไม่ชุบมันนะครับ ก็นะครับใครรอดูก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปไปเลย ก็นี่นะครับไอหมาเทพก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฮัลโหล
ฮัลโหลครับน้องรักว่าไง
น้องน้องรักน้องรักอะไรครับพี่อ๋อโอเคครับพี่อันนี้อันนี้พี่พี่เป็นพี่ผมใช่ไหมนะครับพี่
พี่ครับปีหน้ากูก็จะไปคัดทหารแล้วครับรับใช้ชาติเลยมาเนี้ย
เดี๋ยวพี่พี่จะไปรับใช้ชาติอะไรพรุ่งนี้มา
อะไรไม่ ปีหน้ากูจะกูจะไปรับใช้ชาติ
อะไรเนาะ อ๋อ
กูอายุยี่สิบตอนเนี้ย
เอาพี่ พี่พี่พี่เห็นมีดนี่ผมไหม
อะไร
มีอะไรผมผมใช้ฆ่าคนเลยนะเว้ยพี่มีดเนี้ย
หน้าตาอย่างมึงหน้าตาไข่มึงจะไปฆ่าคนได้หรอกูถามเลยนะไข่
ไม่ได้ โอเค เอาเอาอย่างนี้พี่ผมจะไม่ด่าเพราะว่าถ้าผมด่าไปเนี่ยคนดูจะ dislike ผมผมจะไม่ด่าครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในช่วงปรับตัวเป็นคนดีอยู่ นะครับพี่
นะ มึงนี่นะมึงอาจจะเป็นคนดีได้หรอกูถามมึงดิมากูจะแบกเองเกมเนี่ย
เป็นได้ครับพี่
กูแบกกูแบกเองเกมเนี่ย
เป็นได้ครับพี่
มาดิ
ได้มาดิ
มา
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่พี่ว่าพี่ตึงไหมถามแค่นี้พอ
กูอะตึงตึงที่สุดอะตึงที่สุดอะมาดิออกมาดิ
สภาพไอ้เหี้ย
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งหน้าขาวหัวแตกหนึ่งบอกตามตรงอะ หัวแตกร่วง
ครับพี่
เอากูตายกูตาย
ครับพี่ นี่ไงลูก มึงอะครับ
เฮ้ย
โง่มึงโง่ไง
โง่มากเหมือนสัตว์กูตายเรื่องมาชุบกูเลยน้องออกมาชุบกูดื้อ
ล้มหนึ่งพี่
กูตาย
ล้มหนึ่งพี่ เออมึงมึงโง่ไงพี่
โง่มากมึงไอ้สัตว์
เอาทำไมพี่โง่ขนาดนี้อ่ะ
โอ้ดูกูจะดูมึงเล่นอ่ะปาดซ้ายปาดซ้ายปาดซ้าย
อาจารย์พ่อมึงเอ้ยเนี่ย
สวยโอเค ปาดซ้ายปาดซ้ายมึงปาดซ้ายดิ
เออเออกูรู้แล้วครับ
ปาดขวาสวยสวยโดนหัวเมื่อกี้โดนหัวโอ้มึงนี่มันโง่จริงๆนะของมึงนี่มันโง่จริงเนาะ
สวยสวย พี่ก็เงียบๆดิครับพี่ผมไม่มีกำลังใจเล่นเลย
โอเคโอเคน้องรักสู้ๆมึงสู้ๆยิงดิยิงดิ
เคลียร์พี่
สัตว์
เคลียร์พี่
ไม่ได้ตึงอ่ะมึงก็บอกตามตรงไม่ได้ตึงอะไรเลยอ่ะ ปาดซ้ายด้านหลังมีตัวด้านหลังมีตัว
เคลียร์พี่ นะครับพี่
น่าน
ล้มหนึ่งพี่
สวย กูล่วงทำได้กูล่วงทำได้ยิง สวยโอเคโดนหัวเมื่อกี้
เคลียร์พี่ มันมันมันโดนหัวแล้วมันไม่ตายพี่เกมเลย
ใช่โดนหัวเมื่อกี้เฮ้ยโดนหัวเฮ้ย มึงเนี่ยมันโง่จริงๆเนาะ
เฮ้ยเมื่อกี้โดนหัวแล้วตายไม่ตายครับพี่
ไอ้โง่
พี่พี่เมื่อกี้พี่เห็นไหมมันโดนหัวนั้นเต้นมันไม่ตายเลยนะพี่
ใช่ใช่มันโดนหัวเมื่อกี้มันโดนหัวก็บอกตามมันโดนหัว
ใช่ ใช่ผมมองตามตัวเหมือนกันพี่มันโดนหัว ไม่ไม่แล้วแล้วพี่ไม่ไรพี่จะพี่จะบอกว่าบอกตามตรงอ่ะพี่เลยพี่พี่จะพี่ชอบเป็นคนตรงๆอ่ะพี่
เอ้ยกูเป็นคนตรงๆอ่ะทำไมอ่ะเอาไหมล่ะ
นี่ครับพี่
ตาต่อตาน่ะฟันต่อฟันมึงเอากูไหมล่ะ
เอาอย่างนี้ด่ะพี่บอกพี่จะเอากับผมอ่ะพี่ไปดูสภาพพี่ดีกว่าตอนนี้ยังนั่งรถเข็น
โอ้โห มึงอ่ะดูสภาพมึงบ้างนะไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ย
โอ้ โหใจใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับเอาอย่างนี้ด่าสภาพพี่อะยังนั่งรถเข็นอยู่เลย
อืม
ยังนั่งรถเข็นเล่นคอมอยู่เลั่ย
อะไรอะไรน งรถเข็นอะไร อะไรนั่งรถเข็นอะไร
สภาพพี่อะ
กูถามนี่กูนั่งรถเข็นอะไรครับน้องมึงอย่ามึงอย่านี่อ่ะเฮ้ย
ส เออ พี่เออ พี่พี่ก็อย่าขู่พี่ผมไม่ชอบคนขู่เลยอะสวยครับพี่
หัวแตกหนึ่ง หัวแตกหนึ่งไอ้สัตว์เอ้าไอ้เหี้ย
แต่พ่อมึงอะกูยังไม่เห็นคนเลยพี่
พ่อมึงไอ้สัตว์กูยิงหัวน่านน่ากูตายกูตายเลย
พี่อะไรพี่โง่อย่างครับพี่
เอ้าฮัลโหลเพื่อนช่วยหน่อยดิเพื่อนโอ้โหมึงนี่มันตายโง่จริงๆเนาะ
เจนพี่อย่าไปด่าเพื่อนดี
โอ้โหอะไรวะเพื่อนไม่ช่วยกันเลยไอ้หน้าขาวมึงช่วยเพื่อนเราน้อยหน้าขาวเนี่ย
เจนเจนครับพี่เจนครับพี่
จุบกูดิมึงจุบกูดิ
ชุบไม่ได้พี่
ยิงมันดิยิงมันยิงมัน
ยิงมันอยู่พี่ยิงมันอยู่
โอเคจุบกูจุบกู
โอเคพี่
โอเค โอเคสัตว์
เคพี่เดี๋ยว
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้สามจุบกูดิหน้าขาว
อ้าวพี่มันชุบ พี่มันชุบไม่ได้ พี่มันชุบไม่ได้จริง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
พี่มันชุบไม่ได้
มึงจุบมึงจุบไปดิมึงจุบไปดิมึงจุบอ่ะ
พี่มันชุบไม่ได้ เนี่ยมันชุบไม่ได้อีกแล้ว
กูบอกให้มึงจุบไปดินะสัตว์เออ
เนี่ยพี่มันชุบไม่ได้ มันชุบไม่ได้
อ่ะ
มันชุบไม่ได้
แล้วมึงไปจุบจุบจุบกูหน่อยเฮีย แม่มึงไม่จุบกูเลยสัตว์เมื่อกี้อ่ะ
มันชุบไม่ เกี่ยวมันชุบไม่ได้
ไม่ได้แม่มึงอ่ะเมื่อกี้มึงจุบได้มึงจะวิ่งออกไปหาแม่มึงอ่ะกูถามมึงดิ
ไม่ คีย์บอร์ดผมมันนะครับพี่ คีย์บอร์ดผมมันแน่ๆมันล้วนพี่
ล่องคีย์บอร์ดล้วนล่อง
คีย์บอร์ดผมมันล้วนๆจริงๆพี่เมื่อกี้
มาสัตว์โกจริงละ
เอาเอางี้พี่ไหนไหนไหนพี่พี่ฆ่าได้สักตัวเองอะ
อะไร
โอ้ทำไมพี่ฆ่าได้แค่หนึ่งตัวเองอะพี่อันนี้พี่มาแบกผมมาแบกพี่หรือพี่มาแบกผมเนี่ย
อะไร มึงอ่ะไม่ช่วยกูเลยมึงไม่ช่วยกูเลยอ่ะ กูขอกู
ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
กูยังไม่อยากเรียกสี่ธาตุกูเฉยๆอ่ะถ้ากูเรียกทีไรอ่ะ
สี่ สี่สี่ท่าแหละท่าท่านควายท่านล้มท่าอะไรพวกเนี้ยพี่
ควายผ้ามึงอ่ะดินน้ำลมไฟครับน้อง อยากให้กูได้เรียกอ่ะ
เอาหน้าตาพี่กับพม่าเลยผมดูอีกทรงอะ
อะไรพม่าอะไรแบมแบมครับแบมแบมอ่ะแบมแบมกลัวแบมแบมอ่ะ
โอ้โห
ลองพม่า
สภาพอย่างนี้บอกแบมแบม
โธ่มึงดูสภาพมึงบ้างนะหน้าตายังไข่ไข่อะไรเนี่ย
เอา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 งี้พี่พี่พี่บุกเลยพี่บุกเลย
มากูบุกอ่ะตอนนี้กูบุกอ่ะ มามีตัวด้านหน้าปาดซ้ายหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งระยะสามระยะท้ายปาดหนึ่ง
เออพี่ เดี๋ยวพี่
หัวแตกล่วงไม่เดียวหัวแตก
เดี๋ยวพี่แต่พ่อมึงครับพี่
ผ้าว่าไงซากูยิงหัวแตกแล้วเมื่อกี้อ่ะ
โอเคครับพี่ผมขอโทษพี่
นั่น แตกสองล่วง
สวยพี่
มามึงยิงมันดิมึงยิงมันดิหน้าขาวมึงทำอะไรอ่ะโอ้โหเป็นภาระทีมตลอดมึงอ่ะ มาดิ
พี่พี่พี่มาช่วยผมหน่อยพี่มันตามหลังมาตามหลังมาพี่มันตามหลังมา
อยู่ไหน น่ะเอ้ยเอ้ยโดนหัวโดนหัวโดนหัวเมื่อกี้เฉียดหัวไอ้เหี้ยเกมบัก
หลังหลัง หลังหลัง หลังหลัง
ยิงหัวไม่แตก
หลัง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 พี่หลังเข้า
มึงก็เยี่ยยิงเลยหน้าข่าวมึงยิงดิ อยู่ไหนอะ
พี่พี่
มาดิออกมาดิ
หลังเข้าพี่หลังเข้าหลังเข้า
ไม่ได้เก่งอะไม่ได้เก่าแต่ในกระเป๋ากูมีปืนอะ
หลังเข้าพี่หลังเข้าพี่พี่หลังเข้าพี่
อยู่ไหนกูไม่เห็นสักตัวเลยกูไม่เห็นสักตัวมันดาวกูยิงหัวแตกแล้วกูยิงหัวแตกแล้วยิงหัวแตกแล้ว
พี่เห็นไหมนะพี่ หลัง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  สวยพี่สวย
มาดิมาดิปาซ้ายปาขวา
พี่มันพี่มันมันมันอยู่หลังพี่นะเห็นไหมน่ะโอ้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่กูไม่เห็นเลยอยู่หลังกูเหี้ยอะไรอะ
มันอยู่นะผมมันอยู่มันอยู่นะผมพี่เนี่ยเออ
โอ้มึงรัดกูไม่คิวยิงโดนหัวแล้ว
พี่เมื่อกี้ผมยิงครับเมื่อกี้ผมยิงครับพี่พี่ดูบ้างพี่ดูบ้างดิเวลาเวลาพี่มันก็มีสกอร์บอกกับพี่เวลาพี่ฆ่าพี่ก็ดูนั่นดิ
มึงมึงรัดกู มึงรัดกูเมื่อกี้อะถ้าไม่รัดกูมึงตาย
บวกบวกเอาอย่างนี้ด้วยพี่ผมไม่ได้รับเอาอย่างนี้นะพี่บุกเดี่ยวไหมพี่บุกเดี่ยวไหม
เอ๊ะกูบุกเดี๋ยวได้โอเค
แต่แต่ผมจะยืนค้างเคียงบ่าเคียงไหลพี่แต่พี่ต้องบุกเดี่ยว
มึงบอกมันดิ มึงบอกให้พวกเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องบุกให้กูบุกอย่างเดียวอะมาดิ
ครับ เอาน้องน้องหนูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมาเทพจะเอาจริงพวกเองแบบร้อนที่ฐานเลยเองดูพี่หมาเทพไว้เลย
มึงดูกูอะบอกตามตรงอะตัวตึงเมืองไทยอะไม่อยากโม้ด้วย
แล้วไม่ไม่ทำไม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 พี่ต้องบอกบอกตามตรงกับพี่พี่พี่เป็นอะไรอ่ะบอกตามตรงเปล่า
อะไร
พี่ไหวไหมเนี่ยเอาเอางี้ด้วยอ่ะพี่สภาพพี่ถ้าพี่มาเดินแถวบ้านผมพี่คนโดนอุ้มอ่ะแล้วบ้านเหมือนคนเสพยาเลยพี่
มึงอะมึงอาจจะตายอะเอาเอา เฮ้ยกูจะตายเฮียช่วยกูหน่อยดีช่วยกูหน่อยดี ทีมไม่ช่วยอะไรแล้วทีมเนี่ย มาดิ มาปาดซ้ายปาดซ้ายไปขวาปาดซ้ายไปขวาหน้าหลังพี่หมดล่วงหัวแตกหัวแตกหนึ่งเมื่อกี้บอกตามตรงอะหัวแตกเฮียแม่งกูคมเหมือนกันอะเนี่ยยิงคมเหมือนเนี่ยมาดิปาดซ้ายปาดขวา
สวยพี่ โอเคครับพี่
หัวแตกสอง หัวแตกสอง
เฮ้ย
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาเรื่องไอ้เหี้ยทำไมพี่หมาเทพเอาเรื่องยังอ่ะพี่
ก็อยู่แล้วก็ชิวๆเองนะเมื่อกี้อะ หัวแตกหัวหัวแตกหัวแตก
พี่ชื่อเหมือนน้องแกโดป่ะพี่เฮ้ย พี่ข้างหน้าพี่พี่ข้างหน้าข้างหลังพี่พี่ข้างหลัง
กูขอกูขอตัวสุดท้ายกูขอตัวสุดท้ายขอตัวสุดท้าย
พี่หน้าโอเคพี่โอเคพี่ เดี๋ยวเลยพี่เอาเลย
เข้าหัว
สวยพี่เข้าหัวร้อยสี่เก้าอ้าว
อ้าวเฮ้ยมึงจะร้องหาแม่บอกกูถามมึงดื้อสอกกูจะแอกได้เลยสัตว์จิบแม่
เพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรักพี่เพื่อนรักเพื่อนรักไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่เพื่อนรักพี่
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ใช่เพื่อนกูนะบอกตามตรงถ้ามึงอยู่ข้างๆกูอะกูจะใส่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยให้มึงหมอบคอตีนบอกบอกตามตรงอะหมอบคาตีนเลยอะ
เอาเอางี้ด่ะพี่พี่คิดว่าพี่ตึงไหมเอาเอาถามแค่นี้พอพี่คิดว่าพี่ตึงไหม
เอาตามตรงนะสาลายนะ กูอะ
สาระ
มันมีคนอินโดอะมาบอกให้กูอะมามาเช่าตัวกูอะไปแข่งอะไปแข่งให้มันยิงดูอะว่าทำไมกูยิงหัวคมอะไรมันเนี่ย
อ่า อ่า อ๋อ พี่ พี่พี่ไม่ใช่พม่าเหรออินโดเหรอพี่ไม่ใช่พม่า
พม่าแม่มึงไม่ใช่ไม่ใช่อินโดครับอินโดมาเช่าตัวกูบอกว่ากูเล่นโหดเล่นคมอะแล้วมาร้องกูอะ
เมื่อเมื่อกี้พี่บอกมาอะไรไม่ใช่อินโด
อะไร
คืออะไรนะผมงงไปหมดแล้วพี่พี่พูดชัดไปน่ะ
กู กูไม่ใช่อินโดครับ
เอาอย่างนี้ด้วยพี่พี่พี่สัญชาติไทยปะเนี่ยพี่
กูสัญชาติไทยครับ
เฮ้ย
แตกหนึ่งโทษทีอะโทษทีก็ตึงไปหน่อยอะครับ
บิ๊กสองนาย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 ใหญ่นั่นน่ะเย็บเจ็บหัวัพี่
อะไรห วครับโทษทีละกันบอกตามตรงอะ
พี่พี่ข้างหน้าเห็นไหมล่ะพี่
อยู่ไหนกูไม่เห็นสักตัวเลยตอนเนี้ย
เออโอเคครับพี่
เจอตัวละ
มันอยู่หลังเราครับพี่มันมาจากข้างหลังครับพี่
หัวแตก หัวแตก
โอเคสวยพี่ สวยพี่
ไม่ได้สัตว์ไม่ได้เก่งอ่ะบอกตามตรงอ่ะ ไม่ได้เอาไปอ้าวอ้าวกูแตกกูแตกได้ไง
โอเคพี่
เอ้า โปไอสัตว์วิ่งทะลุได้โปกูบอกตามนะโป
โง่จริงนะพี่มึงไงไอ้เหี้ย
โง่แม่มึงไอสัตว์มึงยิงมาดิมึงยิงในป่าซ้ายดิป่าซ้ายดิ
โอเคพี่โอเคพี่โอเคผมผมเดินไม่ได้พี่
ป่าซ้าย อ่ะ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  มึงจะยิงโง่แม่มึงกูถามเลยนะขอมึงยิงโง่ทำไมกูถามนี้
ผมผมเดินไม่ได้ครับพี่พี่ดูผมนี่ผมเดินไม่ได้จริงๆอ่ะ
โอ้โหกูถามนี่คีย์บอร์ดร้อยเก้าเก้าหรอคีย์บอร์ดร้อยเก้าเก้าดิถามดิ ไอ้เหี้ยยิงสวย
พี่กี่บาทพี่กี่บาทร้อยเก้าพี่
เหี้ยซื้อบ้างนะคีย์บอร์ดละหมื่นสองอะกูบอกตามตรงคีย์บอร์ดกูหมื่นสองอะ
โอ้ โหพี่พี่รวยจังครับพี่ทำไมพี่รวยจังครับพี่
เฮ้ เสร็จตังอะครับเสร็จตังอะบอกตามตรงอะ ปาซ้ายปาขวาดิน้อง
บ้าดิ
ไอ้เหี้ยฮัลโหลน้องยิงมันดีไปหายิงมันดีเอาเอา
ยิงมันดิยิงมันดิโหลอ้าวอ้าว
เอาเอาเอาจะลงหลุมทำไมอะ
อ้าวโง่อ้าว เอาจะลงหลุมทำไมอะ
ยิง ยิง
ยิงมันดิยิงมันดิ
สวยโอเคโดนหัวเมื่อกี้โดนหัวไอ้เหี้ยมันบั๊กอะ
โดนหัวร้อยสี่เก้าพี่โดนหัวร้อยสี่เก้าดูตรง
โอเค มันบั๊กเฉยๆเมื่อกี้อะโดนหัวเอาตามตรงก็ยิงหัว
ไม่ไม่เอาเอาเอาอย่างนี้ด่าพี่คนดูผมบอกมาว่าทำไมพี่หน้าตาเหมือนพม่าเลยพม่าเพียบเลยแถวบ้านแถวบ้านแบบเพียบพม่าเลย
อ่ะพม่าแม่งแบมแบม แบมแบมกูอะแบมแบมไม่สอดลองหน้าตากูยังพม่าเม็ดเดียวเม็ดเดียวปาดหัวยิงหัว
เนี่ยพี่ เอาดิเอาดิไอ้ยิงหัวมันหน่อยน้อง
ยิงเอาเอาตายกูว่าตายโง่เนี่ย
ทำอะไรทำให้พี่มหาเทพภูมิใจ ทำทำให้พี่มหาเทพภูมิใจหน่อย
โอเคน้องรักโอเค
อ่ะดูดิมันดิเองมันดิน้อง
กูรู้ว่ามึงทำได้ กูรู้ว่ามึงทำได้สอดตะโขบไป
เพื่อตาย
สอดตะโขบไป
เอวัดก็มาเลยจ้าพี่
สอดตะโขบไปดิเอาไม่สอดตะโขบไปเนาะ
พี่ พี่พี่เด็กเทพไอพี่มหาเทพจะวางครับพี่เดี๋ยวมันตาย
โอเค
ใจเย็นพี่เดี๋ยวมันตาย
มึงย่องเข้าไปย่องเข้าไปตายหมอกอ่ะอ่ะโอ้โหนี่มันโง่จริงๆเนาะ
เย้
โอ้โหนี่มันโง่จริงๆโอ้ ทีมอะไรวะ
โง่เหมือนมึงไอ้ควาย
มันมึงพ่อมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงอะโง่กูอีกบอกตามตรงน่ะ มา กูขอเปิดหมดคอนเลยนะเลยนะ
เอาเอาอย่างนี้นะพี่มหาเทพเอาอย่างนี้นะพี่พี่คิดว่าพี่ตึงไหมพี่คิดว่าพี่ตึงไหมตอนเนี้ย
กูขอเปิดหมดคอนเลยนะ กูอะตึงที่สุดอะขอเรียกสี่ธาตุกูเลยนะ
โอ้อ่ะเรียกมาพี่
สี่ธาตุ มารวมกันกลายเป็น ดิน น้ำ ลมไฟจงสถิตร่างกูซะ มามึงไอ้หน้าขาว มาดิ
เอาเป็นพี่ไม่เดินพี่ทีมล้มหมดแล้วมั้งอ่ะ
อะไรกูกูเรียกสี่ธาตุเมื่อกี้โดนหัวเมื่อกี้โดนหัวบอกตามตรงโดนหัวมาดิกูขอกูขอ
พี่พี่
โดนหัวเฮ้ยเฮ้ยมีตัวอยู่กู มาดิกูขอปัดซ้ายปัดซ้าย มาดิ นานโดนหัวโดนหัวไอ้หน้าขาวไม่ช่วยกูเลย มาดิมาดิสัตว์มาดิไม่ได้เก่งอ่ะไม่ได้เก่งอ่ะ
เออ พี่เอาไปพี่พี่เอาไปพี่เอาไปบอกมันดิพี่เอาไปบอกมันดิ
มาดิสัตว์เนี่ยสเต็ปจุกอ่ะดูอ่ะสเต็ปจุก
พี่เอาไปบอกพี่เอาไปบอกพี่เอาไปบอกมันดิพี่พี่เอาไปบอกมันเลย
เนี่ย กูออกอยู่ไอ้สัตว์ กูตายกูตายมึงไม่ช่วยกูแล้วนะครับ
อืม เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรล้มอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เมื่อกี้เสียงอะไรอะพี่ดังตุ้มเลยอะเจนพี่เดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เบาหวานแม่มึงอะมึงอะจะเบาหวานขึ้นบอกตามตรงอะ
ล้ม ล้มล้มล้มหนึ่งอ่ะพี่ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ยิงยิงยิง สวยโอ้มึงนี่มันงอกแล้วไม่ตั้งเลยบอ
ล้มหนึ่งหนึ่งไอ้ เพื่อนไม่ช่วยเลยเพื่อนไม่ช่วยเลยพี่ดูดิพี่พี่ดูเพื่อนดูทำตัวดิ
โอ้
เพื่อนไม่ช่วยเลยอ่ะพี่
ไม่ช่วย มึงมึงส่อง scope ไปดิส่อง scope เอ ดับเบิลยู ไปดิส่อง scope เอ ดับเบิลยู ไปดิ
เองเอาหน่อยเว้ยเองให้พี่มาที่ภูมิใจหน่อย
โอ้โหไม่ส่องเลย เอ ดับเบิลยู เนี่ย น่านตายโง่
โอ้โห
ดูดูกูจะดูมึงเนี่ยกูจะดูอีดอกเนี่ย ยิงยิงสวยโอเค
ยิงดิเอ้ย
อีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวโอ้มีเดียวโอ้ แรงกูจะตกแรงดองกูจะตกแรงดองแรงดองกูจะตก
ดูดิสภาพบอกอยู่ร้อยดาวไอ้เหี้ย
อะไรกูอยู่ร้อยดาวกูบอกตามกูอยู่ร้อยดาวตอนเนี้ย
ร้อยดาวพ่อมึงครับพี่เอาเอาอย่างนี้หน่อยพี่
พ่อมึงไอ้สัตว์ อ่ะ
อย่างนี้พี่เอาอย่างนี้พี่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 บุกไปกับผมเลยพี่พี่บุกไปกับผมเลย
กูไม่มีเกาะ มาดิมึงเนี่ย
ยังไงพี่ก็ชนะตาเนี้ย
มึงมีหรือเปล่าเนี่ยกูถามด้วยมึงมีหรือเปล่าเนี่ย เอ เค อ่ะ เอเคเขียวอ่ะ
มีมี ผมโอ๊ยผมผมไม่มีตังค์ซื้อแบบพี่ดิ
อยู่ละแร่สุดอะบอกตามตรงอ่ะ เอ เค ค่ะเขียวกูแร่ที่สุดในประเทศอ่ะ
เอเคเขียวพ่อมึงครับพี่
มา มา พ่อมึงไอ้สัตว์มาดิ
เอาพี่เอาพี่ไปเอามันพี่ไปเอามันเอาผมผมผม
ไว้หรือเปล่าไอ้หน้าขาวอ่ะ มาดิ
เดี๋ยวดิพี่
หัวแตกเอากูตายกูตายช่วยช่วยกูช่วยกูดิช่วยกู โอเคโอเคสวยเอาเอา เอาเอาไอ้เหี้ยมึงช่วยกูดิ เฮ้ยเอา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 
ไปแล้วจ้า
โอ้เราไม่ช่วยกูนี่นะ
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ไม่ช่วยกูเลย
คุณ
เหี้ย ไม่ช่วยกูเลยเนาะของมึงโง่จริงๆเนาะ
กูกูก็ไม่อยู่กับมึงเลยควายไอ้เหี้ยมาม่าจะรอดตัวเลยควายจะตัดในหนองพุ่งไอ้มึงตายโหงตายห่อนะไอ้สันนรกไอ้ยี่หมาด้วย
ควายพ่อ กูขอให้มึงตายหาตายเหมือนกันแหละ ไอ้เหี้ย ฮัลโหลยิงมาดิยิงมาดิทีมมาซ้าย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 อ้อ คือนี่มันโง่จริงๆเนาะ ไม่ได้เก่งอะไรทีมเนี่ยไอ้หน้าขาวในตัวดีไม่ได้เก่งอ่ะ ซัดชาติชั่วมึงอ่ะ
ไปแล้วควายควายตาถั่วพ่อมึงกูควายแล้วกูนี่เราจะ
พ่อมึงไอ้สัตว์
พ่อมึงครับไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมาที่บุกลีควายไอ้เหี้ยแม่งกูไปเลยควายเงาะ
พ่อมึงคอยสัตว์มาก
เออคุณดูก็สำหรับใคร สำหรับใครที่ชอบคลิปเกียร์รัก stream แบบนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็คุณนะครับผมก็พยายามปรับตัวอยู่นะครับคุณก็อย่า dislike ผมเลยก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ